ประกาศผลบัตรคนจนล่าสุด เดือนมกราคม 2556 เพื่อนๆสามารถเช็คสิทธิ์บัตรคนจน 2556 ได้ว่าผ่านหรือไม่ผ่าน สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการอัปเดตข้อมูลว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเริ่มวันไหนถึงจะใช้งานสิทธิ์ได้ และบัตรคนจนได้เดือนละเท่าไหร่ วันนี้เราจะมาอัปเดตความคืบหน้ากันครับ สำหรับความคืบหน้าตรวจสอบคุณสมบัติลงทะเบียนบัตรคนจน หรือบัตรคนจน 2556 หลังจากที่ทางกระทรวงการคลังได้ปิดลงทะเบียนไปวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ทางกระทรวงการคลังได้เปิดเผยข้อมูลผลการลงทะเบียนบัตรคนจน 2556 โดยเริ่มลงทะเบียนบัตรคนจนตั้งแต่วันที่ 5 กันยายน ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 มีคนลงทะเบียนบัตรคนจนจำนวนกว่า 22 ล้าน2แสนกว่าราย ซึ่งแบ่งการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ออกเป็น 2 ช่องทางคือ การทำบัตรคนจนผ่านเว็บไซต์ 9 ล้านกว่าราย การทำบัตรคนจนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียน 12 ล้านกว่าราย สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรคนจน 2556 ที่มีสถานะข้อความว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบเรียบร้อยแล้ว มีจำนวนทั้งสิ้น 20 ล้านกว่าราย และเมื่อตรวจสอบข้อมูลกับกรมปกครองแล้ว พบว่าผู้ผ่านคุณสมบัติบัตรคนจนกับกรมปกครองมีจำนวน 19 ล้านกว่าราย คิดเป็นร้อยละ 92.53 ของผู้ที่ลงทะเบียนที่กระทรวงการคลังได้รับข้อมูลครบถ้วน ผู้ลงทะเบียนบัตรคนจน 2556 ที่มีสถานะลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ไม่ตรงตามฐานข้อมูลของกรมการปกครอง คิดเป็นร้อยละ 7.47 ของผู้ลงทะเบียนที่กระทรวงการคลังได้รับข้อมูลครบถ้วนแล้ว แต่ทางกระทรวงการคลังก็จะเปิดให้ตรวจสอบคุณสมบัติการสมัคร โดยประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนบัตรคนจน 2556 ในช่วงเดือนมกราคม 2556 ว่าสถานะผ่านหรือไม่ผ่าน ซึ่งแบ่งตามลำดับได้ตามนี้เลยครับ เดือนมกราคม 2556 จะมีประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติผ่านเว็บไซต์ ถ้าหากเพื่อนๆผ่านให้รอยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ถ้าหากเพื่อนๆไม่ผ่าน ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ ซึ่งวิธีเช็คผลการลงทะเบียนบัตรคนจน 2556 เพื่อนๆสามารถเช็คสิทธิ์ได้ตามนี้เลยครับ 1. ไปที่เว็บไซต์โครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกระทรวงการคลัง www.welfare.mof.go.th 2. กดปุ่มตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน 3. ให้กรอกข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก และวันเดือนปีเกิด โดยกรอกข้อมูลตามหน้าบัตรประจำตัวประชาชนใบล่าสุดและยังไม่หมดอายุ ในกรณีไม่ทราบวันเกิด เดือนเกิด ให้เลือก ไม่ทราบวันเกิด ไม่ทราบเดือนเกิด 4. กดปุ่มตรวจสอบข้อมูล 5. ระบบจะแสดงผลสถานะการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐว่าผ่านหรือไม่ผ่าน เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับข้อมูลบัตรคนจน 2556 ที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ